อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ที่นี่เขาพะเนินทุ่ง ท่ามกลางไอหมอกที่ลอยปกคลุมทั่วขุนเขา ราวกับหลุดเข้ามาอยู่ในความฝัน เส้นทางสู่ยอดเขาพะเนินทุ่งเริ่มต้นขึ้นแล้ว สองข้างทางเต็มไปด้วยพันไม้เขียวขจี อากาศบริสุทธิ์ ช่างสดชื่นจนอยากจะหยุดเวลาไว้ตรงนี้จริงๆ ความตื่นเต้นยังไม่หมดแค่นี้ เรากำลังจะข้ามลำธารเล็กๆ ที่น้ำใสเย็นชุ่มฉ่ำ ลึกแค่ประมาณ 30 เซนนี่แหละครับ เป็นอีกหนึ่งสีสัน ของการเดินทางของที่นี่ เวลาขึ้นลงเขาพะเนินทุ่ง ช่วงเช้า ตี 5 ถึง 8 นาฬิกา ช่วงบ่าย 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา เวลาลงช่วงเช้า 9 นาฬิกา ถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีช่วงบ่าย 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา และนี่ก็คือ สิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติมอบให้เรา ผีเสื้อหลากหลายสีสัน บินว่อนเต็มไปหมด ราวกับภาพวาดที่เคลื่อนไหว เป็นช่วงเวลาที่เราได้ใกล้ชิดธรรมชาติ ใกล้ชิดกับความงดงามของสิ่งที่มีชีวิตเล็กๆเหล่านี้อย่างแท้จริง ใช่ว่ามีแต่ผีเสื้อ ฝูงผึ้งป่าก็ลงมาเก็บแร่ธาตุและสารอาหารเช่นกัน ในช่วงรอเวลาการเดินทาง เราจึงได้มีโอกาสเก็บภาพสิ่งมีชีวิตเล็กๆเหล่านี้ ซึ่งมีสีสันสวยงามเป็นธรรมชาติอย่างมาก ดูเหมือน ฝูงผีเสื้อเขาจะคุ้นชินกับนักท่องเที่ยวมาก เขาจึงไม่มีการ ตื่นตระหนกตกใจกับนักท่องเที่ยวเลย เราจึงได้มีโอกาสถ่ายภาพอย่างใกล้ชิด แสงพระอาทิตย์เริ่มสาดส่องลงมา จึงเป็นช่วงเวลาที่เราได้เก็บภาพ ที่สวยงามขึ้น เหล่าฝูงผีเสื้อ ก็ไม่มีทีท่าว่าจะตกใจและบินหนีออกไปจากหน้ากล้องเลย ช่วงนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่เราได้ตักตวง สีสันแห่งความงามของธรรมชาติ เราจึงเก็บภาพ ผีเสื้อต่างๆนานาชนิด และเตรียมพร้อมที่จะเดินทางขึ้นเขาอีกต่อไป หลังจากชื่นชมความงามของธรรมชาติกันอย่างเต็มอิ่ม เราก็มุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางของเราครับ เส้นทางเริ่มสูงชันขึ้น และเส้นทางต่อไปนี้ก็อนุญาตให้เพียงรถขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นที่จะผ่านไปได้ เป็นเวลาประมาณ1ชั่วโมง ที่เราต้องขึ้น แล้วก็ขึ้น แล้วก็ขึ้น เพื่อให้ถึงจุดหมายปลายทาง และแล้วเราก็มาถึงจุดหมายปลายทาง เขาพะเนินทุ่ง และที่เห็นอยู่นี้ก็คือพญากระรอกไฟ ซึ่งมีตัวใหญ่มาก และเขาก็ไม่มีทีท่าว่าจะตื่นตระหนกตกใจกับนักท่องเที่ยวมากสักเท่าไหร่ ทำให้เราได้มีโอกาสเก็บภาพ ในส่วนที่มองไปข้างหน้าก็จะเป็นค่างแว่นที่กำลังเก็บกินลูกเการัดอยู่ ซึ่งมีด้วยกันเป็นฝูง ซึ่งเราได้มีโอกาสเก็บภาพอย่างใกล้ชิด ที่นี่คือที่ที่เราได้สัมผัสชีวิตในป่าอย่างแท้จริง สัตว์ป่าหลากหลายชนิดออกมาให้เราได้เห็น และแน่นอน เราจะกางเต็นท์ทำอาหารง่ายๆ ท่ามกลางบรรยากาศที่สุดพิเศษนี้ มีความสุขอะไรจะเท่า อาหารหลักในการเดินทางของเราคงหนีไม่พ้นไข่ ใช่ครับ เรากำลังทอดไข่ในน้ำ เป็นไงครับ ฝีมือทอดไข่ในน้ำของแม่ครัวของเรา ต้องอร่อยแน่ ผมว่าถ้าไม่อร่อยงานนี้คงอดตาย เพราะเราไม่ได้เตรียมอาหารมามากมาย แค่นี้ก็เกือบจะเต็มคันรถแหละ ก็เรากินอาหารกันสักครู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม จุดชมวิวของเขาพะเนินทุ่ง วิวด้านบนนี้จะมองได้ไกลจนลับขอบฟ้า ทิวเขาใหญ่น้อยเบื้องหน้าช่างงดงามเกินบรรยาย เป็นภาพที่อยากเก็บไว้ในความทรงจำตลอดไป ในช่วงเวลาที่เมฆหมอกเริ่มลอยมา สัมผัสได้ถึงความสดชื่น ของละอองน้ำที่ลอยมาปะทะร่างกาย รู้สึกได้ถึงความเย็นชุ่มฉ่ำ อากาศดีมีลมพัดโชยมาตลอด ยอดเขาไกลๆเริ่มหายไป เมื่อถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอกที่ลอยมาอย่างช้าๆ นับว่าเป็นความงามของธรรมชาติที่น่าชมมาก จนอดที่จะถ่ายภาพเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึก ถือว่าเป็นทริปหนึ่งที่ได้ชมความงามของธรรมชาติที่หาชมยากเป็นอย่างมากอีกทริปหนึ่ง และนี่ก็คือหลักฐานว่าเราได้มาเยือนที่นี่ ถ่ายภาพกับทิวเขาที่สวยงาม เป็นการปิดท้ายคลิป เขาพะเนินทุ่งที่น่าประทับใจจริงๆ